สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight วันนี้นะครับเราจะพากันไปคุยถึงเรื่องใหญ่เรื่องร้อนนะครับ และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศครับ แต่กระทบถึงบ้านเราด้วย หัวข้อคือเศรษฐกิจกัมพูชากำลังล่มสลายครับ ใช่แล้วครับท่านผู้ฟังฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ล่มสลายไม่ได้พูดเกินจริง เพราะในตอนนี้นะครับ กูรูหลายสำนักออกมาฟันธงตรงกันว่า ภายในเดือนตุลาคมนี้ กัมพูชาอาจหมดทุนสำรองระหว่างประเทศจริง ๆ ครับ แล้วเงินเรียลสกุลเงินของกัมพูชาก็จะเหลือค่าไม่ต่างจากเศษกระดาษ คุณผู้ชมครับ ถ้าเงินที่คุณถืออยู่ในกระเป๋านะครับ จู่ๆไม่มีค่า ท่านผู้ชมจะทำยังไง ตอนนี้นะครับ คนเขมรกำลังเจอเรื่องแบบนั้นครับ ต้นเหตุสำคัญครับ เริ่มจากข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ใช่ครับ เรารู้ๆกันว่ามีการปะทะมีการสู้รบ จนไทยตัดสินใจปิดด่าน ผลคืออะไรครับ เส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชาถูกปิดไปเลย อย่าลืมนะครับว่าสินค้าไทยครองตลาดกัมพูชาเกือบ 70%ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้น้ำมันของอุปโภคบริโภค หรือแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มีส่วนมาจากไทย พอไทยปิดด่านปุ๊บ สินค้าหายวับไปเลยครับ คนกัมพูชาต้องไปซื้อของจากจีน เวียดนาม หรือสิงคโปร์แทน แต่ปัญหานะครับคือต้นทุนการขนส่งแพงมากกว่า เรื่องคุณภาพนะครับก็สู้สินค้าจากไทยไม่ได้ ผลที่ตามมาคือ ราคาสินค้าพุ่งขึ้นทันทีครับ ลองนึกภาพนะครับ อยู่ดีๆ ของที่เคยซื้อราคา100 บาทนะครับ กลายเป็น 115 บาท ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ คุณผู้ชมจะรู้สึกยังไง นี่แหละครับ กัมพูชาตอนนี้กำลังเจอ อีกปัจจัยใหญ่ครับ นักลงทุนหนีหมด จีนที่เคยลงทุนเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าชะลอ เพราะเศรษฐกิจในบ้านของตัวเองก็แย่อยู่แล้ว ถ้าถามถึงนักลงทุนไทยนะครับ ในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไม่กล้าเข้า สิงคโปร์ มาเลเซีย ที่เคยจับตามองก็ถอยห่าง ทีนี้นะครับ พอไม่มีคนลงทุน ปัจจัยที่ตามมาก็คือ งานก็ไม่มี แรงงานกัมพูชานะครับที่เคยทำงานในไทยหลายแสนคน ก็ต้องกลับบ้านตามนโยบายรัฐบาล แต่กลับไปแล้วเจออะไรครับ ไม่มีงานรอ รัฐบาลนะครับก็พยายามผลักดันไปทำเกษตรแปลงใหญ่ เช่นสวนกล้วยหอมส่งออกจีน ฟังดูดีนะครับ แต่ปัญหาคือ ค่าแรงต่ำมากครับ เดือนละ 7,000 บาทเอง เทียบกับตอนทำงานในไทยนะครับได้ 12,000 ถึง 15,000 จะเอาแรงงานที่ไหนอยากไปทำครับ ผลที่ออกมาก็คือ คนว่างงานเพียบไม่มีรายได้ แต่ค่าครองชีพดันสูงขึ้นครับ เรามาดูทางด้านภาคท่องเที่ยวครับ ก็ต้องบอกว่าเละตุ้มเป๊ะครับ ปี 2567 กัมพูชาได้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ6,300,000 คน ปีนี้ตั้งเป้านะครับ7,500,000 คน แต่ครึ่งปีแรกนะครับ กลับได้แค่ 3.3 ล้านคน และพอไทยปิดด่านนะครับ นักท่องเที่ยวไทยที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุด คิดเป็น 30% ของทั้งหมด หายวับไปกับตาครับ ยังไม่พอครับ นักท่องเที่ยวชาติอื่นๆ ที่ปกติมาเที่ยวไทยแล้วต่อรถไปเสียมเรียบ ก็ดันไปไม่ได้ครับ เพราะด่านปิด ผลกระทบคืออะไรครับ โรงแรมร้านอาหาร ไกด์รถรับจ้าง รายได้หายหมดครับ ลองนึกภาพถนนเสียมเรียบนะครับ ที่เคยคึกคัก เต็มไปด้วยรถตู้นักท่องเที่ยว ตอนนี้เงียบเหมือนเมืองร้างครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งการเงินครับท่านผู้ชม เงินเฟ้อนะครับพุ่งจาก 3% ไปเป็น 5% ราคาสินค้านะครับเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 15% ค่าเงินเรียลอ่อนลง 12% ครับ คนเลิกถือเงินเรียลหันไปใช้ดอลลาร์แทน ที่แย่ที่สุดครับ คือเริ่มมีการถอนเงินจากธนาคารครั้งใหญ่ ใครๆนะครับก็กลัวว่าธนาคารจะล่ม และนี่คือข่าวช็อกครับ ทุนสำรองระหว่างประเทศของกัมพูชาจะหมดลงในเดือนตุลาคม 2568 ถ้าเงินสำรองหมดครับ กัมพูชาจะไม่สามารถซื้อน้ำมัน สินค้า หรือของจำเป็นจากต่างประเทศได้อีก เพราะระบบการค้าระหว่างประเทศใช้ดอลลาร์เป็นหลักไม่ใช่เงินเรียลครับ แล้วถ้าไม่มีดอลลาร์เงินเรียลนะครับก็เท่ากับเศษกระดาษนั่นเองครับ ในภาวะวิกฤตฮุนเซนเลือกหันไปซบสหรัฐอเมริกา แต่สิ่งที่ได้กลับมาครับ มีแค่การลดภาษีนำเข้าสินค้าบางตัวจาก 36% เหลือเพียง 19% กับโครงการอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink ซึ่งไม่ได้สร้างงานเยอะ จีนนะครับที่เคยเป็นสปอนเซอร์หลักก็ไม่พอใจที่ถูกหักหลัง หยุดการช่วยเหลือ ยุโรปนะครับเสนอว่าจะช่วยได้ แต่ต้องให้ IMF เข้ามาควบคุมเศรษฐกิจ นั่นก็หมายความว่าเท่ากับเสียอธิปไตยทางการเงิน ส่วนจีนเองนะครับก็บอกว่าช่วยได้นะ แต่ต้องยอมรับให้จีนบริหารสนามบินและท่าเรือ ฟังดูแล้วนะครับ นี่คือการช่วยหรือการฮุบประเทศกันแน่ คุณผู้ชมครับ รู้ไหมครับว่า GDP ของกัมพูชา 1 ล้านล้านบาท 6 แสนล้านบาทมาจากบ่อนคาสิโน แต่พอไทยปิดด่านครับ ผลที่ตามมาคือนักพนันหายรายได้หด รายได้หลักของกัมพูชาเคยพึ่งพานะครับ ก็ต้องบอกว่าพังภาพไปอีกตัว ถ้ายังเป็นแบบนี้อีกต่อไปครับ เงินเรียลจะกลายเป็นเศษกระดาษ เงินเฟ้ออาจพุ่งถึง 100% แบบศรีลังกา ประชาชนนะครับต้องเข้าคิวซื้อน้ำมันของจำเป็นหายาก และถ้าประชาชนทนไม่ไหวนะครับ อาจเกิดการลุกฮือ บุกทำเนียบรัฐบาลเหมือนศรีลังกาในปี 2022 นี่คือสิ่งที่หลายกูรูคาดการไว้ครับ สรุปก็คือกัมพูชากำลังติดกับดักรอบด้าน ไทยปิดด่าน สินค้าหายรายได้หด จีนไม่ช่วยเพราะถูกหักหลัง สหรัฐไม่ได้จริงจังกับการลงทุน IMF รอเข้ามาควบคุม คนที่ลำบากที่สุดคือประชาชนครับ วันนี้กัมพูชาอาจเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ถ้ารัฐบาลทุ่มไปที่การเมือง การสู้รบ และการปั่น fake news แต่ละเลยเศรษฐกิจ ประชาชนเท่านั้นที่ต้องเจ็บปวด นี่คือผลลัพธ์ที่กัมพูชากำลังชิมรสอยู่ จากระบบฮุนเซนที่สร้างมาเกือบ 40 ปีเต็ม เน้นการเมืองอำนาจมากกว่าเศรษฐกิจ ผูกขาดทุกอย่างในตระกูล พึ่งพาจีนแบบสุดโต่งพอหักหลังจีนนะครับ ก็ถูกตัดท่อ ไม่เคยสร้างฐานอุตสาหกรรมจริงจัง มีแต่บ่อนคาสิโนและแรงงานราคาถูก สุดท้ายก็เลยออกมาเป็นความบรรลัยระดับชาติ ที่คนธรรมดาเป็นฝ่ายรับกรรมเต็มๆ จะว่าไปมันคือบทเรียนชัดๆนะครับว่าประเทศที่เอาแต่ปั้นอำนาจแต่ไม่ปั้นเศรษฐกิจ วันหนึ่งก็ถังแตกแน่นอนครับ และทั้งหมดที่เล่ามานี้นะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ นี่คือผลพวงมาจากระบบฮุนเซนที่ครองอำนาจยาวนานหลายทศวรรษนะครับ ระบบที่เอาทรัพยากรไปกองไว้กับตระกูลเดียว ระบบที่สนใจอำนาจมากกว่าเศรษฐกิจ ระบบที่พึ่งพาต่างชาติจนไร้ความมั่นคงของตัวเอง วันนี้กัมพูชากำลังจะเผชิญความจริงที่หนีไม่พ้น เงินเรียลครับกำลังจะกลายเป็นเศษกระดาษ ทุนสำรองจะหมด นักลงทุนไม่กล้าเข้า คนธรรมดาต้องเข้าคิวซื้อน้ำมันข้าวสาร อนาคตนะครับอาจถึงบุกทำเนียบ ล้มระบบเดิมเหมือนที่เราเคยเห็นมาแล้วในศรีลังกา นี่แหละครับ ความบรรลัยจากระบบฮุนเซน บทเรียนที่บอกเราชัดๆเลยว่า ประเทศที่ทิ้งเศรษฐกิจไว้ข้างหลัง แต่เอาอำนาจไว้ข้างหน้า สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีใครรอดได้หรอก แล้วคุณล่ะครับคิดว่าวันหนึ่งฮุนเซนโมเดลจะเป็นจุดจบที่เขมรต้องเจอแน่ๆ หรือยังมีทางรอด ร่วมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ